จะขูดลำบากหน่อย แต่อาศัยว่าผม เคยมีประสบการณ์สมัยเด็กๆช่วย แม่ทำขนม ก็เลยมีประสบการณ์นะครับ จากปอกมะพร้าวแล้วขั้นตอนต่อไปของการขนม ของการครับขั้นตอนต่อไปหลังจากขูดมะพร้าวแล้วนะครับ ก็มาคลุกแป้ง
อะไรนั่นหนาว
คลุกเคล้าแป้งนะครับ ที่จะทำขนมบัวลอยไข่หวานนะครับ นี่คือขั้นตอน คุณผู้ชมครับขั้นตอนการทำขนมบัวลอยไข่หวานนะครับ นี่ต้อง คลิงเคล้านะครับ
ฮะ
ให้ลูกมัน เป็นเม็ดกลมๆเท่าๆกันนะครับ นี่ช่วยกันนะครับ ช่วยกันทำช่วยกันกินนะครับ
ได้เลย
คุณผู้ชมครับ นี่ครับขั้นตอนของการการทำขนมบัวลอยไข่หวาน
จุ๊บไฟได้นะ อืม
ขั้นตอนต่อไปครับหลังจากที่คลิง แป้งให้เป็นเม็ดกลมๆแล้วนะครับ ขนมบัวลอยไข่หวานนะครับ เมื่อใส่ ไข่บัวลอยแล้วนะครับ ก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะครับ จะใช้น้ำตาลน้ำ น้ำตาลโตนดนะครับ น้ำตาลโตนดจากเมืองเพชรบุรีนะครับ จากนั้นก็ตอกไข่เป็ดนะครับ คุณผู้ชมครับสุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ สีแดงแจ๊ดแจ๋เลยบัวลอยนะครับ
ไข่แดงดีจัง
ตอนนี้ก็ใส่ไข่บัวลอยใส่ไข่นะครับ ลงไปแล้วลงไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ สุดยอดมากๆครับ นี่ ลงไปในหม้อแล้วนะครับ เดี๋ยวก็สุกนะครับ ไข่นี้เป็นไข่เป็ดนะครับ ไข่เป็ดบ้านๆ หลังจากปรุงเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมครับ ตักใส่ถ้วยใส่จาน หนึ่งคนต่อหนึ่งถ้วยไข่หนึ่งฟองนะครับ นี่ ขนมบัวลอยไข่หวานนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับช่วยทำช่วยกิน รับประกันว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นแน่นอนเลยนะครับ ขนมบัวลอยไข่หวานคุณผู้ชมครับ สาธิตการทำขนมบัวลอยไข่หวานสูตรเด็ด อร่อยนะครับ ซึ่งวัตถุที่ปรุงก็ของแท้แน่นอนไข่สดๆนะครับ น้ำตาลโตนดน้ำตาลแท้จากเมืองเพชรบุรี มาแล้วขนมบัวลอยไข่หวานพนักงานเสิร์ฟมาเสิร์ฟบนโต๊ะเรียบร้อย คุณผู้ชมครับ หลังจากที่ช่วยกันทำช่วยกันกินสาธิตการทำขนมบัวลอยไข่หวาน ตอนนี้ถูกเสิร์ฟอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยทำขนมบัวลอยไข่หวานเสร็จแล้ว
เมื่อ
แล้วก็เอามาเสิร์ฟบนโต๊ะนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะทานให้ดูนะครับว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ
แกเป็นเลยเป็นเลย
นี่ครับคุณผู้ชมครับ อืม อร่อยมากครับคุณผู้ชมให้ดูนะครับ อือหือ อร่อยมากครับคุณผู้ชมไม่ใช่โม้ อร่อยจริงๆด้วย อร่อยนี่ไข่ มาเริ่มเลย ไข่เป็ดก็สดนะครับคุณผู้ชมครับไข่แดงสีแดงชัดแจ๋อร่อย
อร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้
ครับ
อ่า
กินลูกเดียว
เจ้าของบ้านคุณสุวรรณเป็นไงบ้างครับคุณสุวรรณ ว่างจากการแสดงหนังถึง คิวว่างจากการแสดงหนังเข้าฉากหนังวันนี้ก็มาทำขนมบัวลอยเป็นไงบ้างครับนี่โอ้โหไข่แดงแจ๊ดแจ๊เลย
บัวลอยวันนี้อร่อยพี่ผมจะบอกให้นะเคล็ดลับมันอยู่ที่น้ำกะทิมะพร้าวต้องสดคั้นเอง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนควรจะเอาใจใส่
ครับ
นั่นคือน้ำตาลที่เรานำมาใช้
โอ้น้ำตาลนี่ครับ
โดยทั่วไปที่เขาทำตามตลาดเนี่ยจะใช้น้ำตาลทรายซึ่งมาจากอ้อยใช้น้ำตาลโตนด อของดีจากเมืองเพชร
ครับ
มันจะมีความหอม ความหวานของมันเนี่ยจะหวานไม่มากหวานไม่จัด มันจะกลมกล่อมแล้วหอมน้ำตาลโตนด แล้วจะอร่อยเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับ
อืมสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับ บริหารงานโดย บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ตอง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์